สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาสูบปลาเด้อนี่มาเบิ่งสูบปลานำกัน กำลังน้ำกำลังขอนไปแล้ว แห้งไปแล้ว สูบได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วปลาเสียหลายปานใดบ่นี่ น้ำกำลังสิแห้งแล้ว สิถมดินอีกให้นี่ ได้สูบปลาออก เดี๋ยวมาชมนำกันเด้อจ้าเดี๋ยวตอนจับปลา นี่บ่อนปอปลาเลย อีกจักชั่วโมงสองชั่วโมงได้อยู่ดอกสิแห้งอยู่ มาจับปลานำกันได้อมื้อนี้ ลุยจับปลา กำลังสูบ พ่อมีพ่อสิบโลวะ สูบลงมาให้นี่ล่ะ ตัวใดไข่ก็สิปล่อยลงให้นี่ต่อ เป็ดน้อยกำลังเล่นน้ำอยู่ เป็ดน้อยพ่อน้ำเล่นน้ำเลย ให้ดิถมแล้ว เดี๋ยวเบิ่งตอนจับปลาได้เด้อจ้า อืมแห้งแล้วได้เวลาจับปลาแล้วจ้ะบัดนี้ แมคโครกำลังสิลง ปลากำลังสิจับ ทีมงานจับปลา จ้าโยจ้าโยสู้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  นั่งคุบเข้าเลย แมคโคร นี่แมคโครครับแมคโครเตรียมสิถมดินแล้ว จับปลาก็จับปลา มาชมการจับปลาแบบบ้านๆเรา โอ้ไปแล้วล่ะเอ้ยปล่อยไปจระเม็ดรอดลมซัว เพิ่งตาย ปล่อยก็มีครับปล่อยจระเม็ดนะมันทันได้ใหญ่ปานใด เฮ้ย ดิ้นจะดิ้นจะดิ้นจะดิ้นค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปล่ะไป ตายเป็นเป็น ไม่ใหญ่ปานใดก็สิโดดขึ้นนี่ นี่เดี๋ยวนี้ไปค่อยๆไป ค่อยไป ตายบ่ โอ้ยดิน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  ต้มต้มเขาตา เพิ่งดินเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย ปล่อยปล่อยมันรอด ท่านไหนไง ปล่อยปลาอยู่
ใจฮ้อนบ่ได้หรอก
ทีมงาน
โอ้ยก็สิ
ทีมงานจับปลา
ก็ต้อง เสียดายปลาด้วย
อ่า
อยู่กลางเลยลูกพี่
ทีมงานจับปลา
อยู่กลางเต็มขนาดเลย
ได้ละองค์หนึ่งแล้ว
อ่าดูไปก่อนเอาปลาก่อน บ่ได้หรอก เนี่ยตัวกลางเนี่ย
อ่า
ทุกชนิดปลาเลยเนี่ย มักจิ๋มอยู่ในหัน
เหลือหลายเติบอยู่ปลา
โอ้ยหลายเด้ หาบ่พอซื้อ
นั่นกะละมังในกะละมังนั่นน่ะ ในโอ่งอีกในโอ่งกันโอ้ยต้ม เป็นน้ำต้มแล้วตัวมันนี่ ต้มผักต้มแหน่
พูดปุยปุย
เอ้ยในโอ่ง
มื้อนี้มาเล่นตม เงินค่อยเห็นละค่อย
ขอบคุณลูกค้านะคะ อ่ะ
โอ้ยถ่ายรูปไปที่ไหนเป็นหลักฐาน
ถ่ายลง YouTube แม่เออ
มาหั่น
ลูกค้าดีเด่นเนี่ยนี่
มามาใส่เบิ่ง
ลูกค้าดีเด่น ลูกค้าดีเด่นหกโล
นี่มานั่ง โอ้นี่ว่าตายเลยนี่ว่าตายก็มีเลย
ปลาข่อย ไปปลาเต็มกะละมังแล้วบัดนี้สิไปขายปลาอะไรได้บาด
สององค์ สององค์ เอาว่า
เอิ้นตัวโหตัวแบบนี้ล่ะตัวจอยตัวกลมๆมันสิตัวแม่
มิถุนายไม่เบิกเบิกแต่พฤษภา
เอาตัวแม่ตัวผู้
ขายปลา
อืมเอาตัวกลม
เอาผมผม
อะไรก็มาหาขายปลา
ๆ
เอาบ่
ได้จ้ะ
เออ
อืม
อันนั้นของผู้ใดตัวใหญ่ๆนะ
อันนั้นของเพิ่น
ว่าเขาจะได้รุ่นนั่นว่า
ไปเรียกเอาตัวใหญ่ล่ะ
เขาจะได้รุ่นใหญ่ๆนะ
จ้ะ
มันบ่มีแล้ว
จับปลาไว้นี่ก็ถมแล้วเด้อจ้าบัดนี้ เบิ่งแล้วกดติดตามนำเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบาย